พระขุนแผนหลังกุมารทอง ขลัง ดินเจ็ดป่าช้า หลวงพ่อกวยปลุกเสก หลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท เป็นอีกหนึ่งในพระเกจิที่มีชื่อเสียงมากในด้านพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลที่ปลุกเสก หนึ่งในวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก คือพระขุนแผนหลังกุมารทอง วัตถุมงคลรุ่นนี้มีคุณค่าในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด และเสริมเสน่ห์เป็นอย่างยิ่ง กล่าวกันถึงที่มาและจุดประสงค์ในการสร้าง หลวงพ่อกวยท่านสร้างพระขุนแผนหลังกุมารทอง ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจ เพิ่มความมั่นคงให้กับศิษยานุศิษย์ที่ศรัทธาในตัวท่าน และต้องการมอบวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูงในการป้องกันภัยอันตราย เสริมสิริมงคล โดยเฉพาะในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว ว่ากันว่า ขุนแผนหลังกุมารทองของหลวงพ่อกวยนั้น โดดเด่นในเรื่องของพลังที่ดึงดูดโชคลาภ ปกป้องผู้บูชาจากพยันตรายต่างๆ อีกทั้งในเรื่องการปลุกเสกนั้น ก็ได้รับการปลุกเสกอย่างเข้มขลัง ด้วยการใช้คาถามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม รวมถึงวิชากุมารทอง ซึ่งท่านได้รับการสืบทอดจากครูบาอาจารย์ในอดีต การปลุกเสกในทุกครั้ง หลวงพ่อกวยจะเน้นการเรียกพลังจากเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อมาสถิตในองค์พระขุนแผน นอกจากนี้ท่านยังทำพิธีเบิกเนตรให้กุมารทองในด้านหลังของขุนแผน เพื่อเพิ่มพลังในด้านคุ้มครองผู้ที่บูชา ตอกย้ำพุทธคุณ พระขุนแผนหลังกุมารทองขึ้นชื่อว่ามีพุทธคุณสูงในด้านต่างๆ นับตั้งแต่เมตตามหานิยม ช่วยเสริมเสน่ห์ ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความรัก เมตตา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มพลังเสน่ห์ในด้านการงานและความสัมพันธ์ โชคลาภ กุมารทองที่สถิตอยู่ในองค์พระ ช่วยดึงดูดโชคลาภ เงินทอง ความสำเร็จให้กับผู้บูชา แคล้วคลาด ช่วยปกป้องผู้บูชาจากพยันตราย คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดจากเหตุร้าย คุ้มครอง เป็นที่พึ่งพาในเวลาที่ประสบปัญหาต่างๆ ทำให้ผู้บูชาเกิดความอุ่นใจ และได้รับการช่วยเหลือในยามทุกข์ร้อน พระขุนแผนหลังกุมารทอง หลวงพ่อกวยได้รับความนิยมจากผู้ศรัทธาเป็นอย่างมาก ถึงวันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่หายาก ซึ่งศิษยานุศิษย์หลายคนให้การยืนยันถึงพุทธคุณที่สัมผัสได้จริง ทำให้พระขุนแผนหลังกุมารทองของท่านเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง ผู้ที่เลื่อมใสในพุทธคุณ อีกทั้งหลายคนที่ได้ประสบการณ์จากการบูชา เช่น การประสบโชคลาภในการค้าขาย การเจรจาต่างๆที่สำเร็จลุล่วง การแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ด้วยมูลเหตุปัจจัยเหล่านี้ ยิ่งทำให้ชื่อเสียงพระขุนแผนหลังกุมารทองของหลวงพ่อกวย ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ในตำนานไทย ขุนแผนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในด้านเสน่ห์และความกล้าหาญ ตามตำนานที่เล่าขานกัน ขุนแผนสามารถใช้คาถาอาคมในการปลุกเสกกุมารทอง ซึ่งเป็นวิญญาณของเด็กที่เกิดจากพิธีกรรมปลุกเสกพิเศษ จนกลายเป็นผู้ช่วยเหลือที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เต็มเปี่ยมด้วยพลัง การสร้างพระขุนแผนหลังกุมารทองนี้ ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่พระเกจิอาจารย์ และชาวบ้านในอดีต โดยเฉพาะในแถบภาคกลางของไทย ที่มีการนับถือขุนแผน กุมารทองในการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต มวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายชนิด เช่นผงพุทธคุณ ว่านมหาเสน่ห์ ดินจากวัดต่างๆที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงเศษตะไบพระกริ่ง ผงดอกไม้จากพิธีศักดิ์สิทธิ์ มวลสารทั้งหมดนี้ถูกผสมกันและกดเป็นองค์พระ โดยเน้นให้มีลวดลายที่คมชัดสวยงาม ด้านหลังพระขุนแผนจะมีกุมารทองที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมโชคลาภให้กับผู้บูชา ศรัทธาความเชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของเนื้อดินเจ็ดป่าช้า ในการสร้างพระขุนแผนหลังกุมารทองหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม เล่าลือกันว่าการใช้ในการสร้างพระเครื่องนั้นเป็นความเชื่อโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูง โดยดินจากป่าช้าถือเป็นดินที่มีพลังวิญญาณและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเชื่อว่าเป็นดินที่มีพลังสะสมจากวิญญาณที่ผ่านการฝังร่างของผู้ล่วงลับ ซึ่งสามารถนำมาสร้างพระเครื่องที่มีพลังปกป้องคุ้มครอง เสริมพลังด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ดินเจ็ดป่าช้า หมายถึงดินที่เก็บจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือป่าช้าเจ็ดแห่ง โดยต้องผ่านพิธีกรรมอย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีที่อาจแฝงมากับดิน ดินที่นำมาใช้จะต้องผ่านการปลุกเสก และบรรจุพลังให้เป็นเนื้อดินที่บริสุทธิ์ หลวงพ่อกวยจะนำดินเหล่านี้มาผสมกับผงพุทธคุณ มวลสารศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เพื่อสร้างพระขุนแผนหลังกุมารทอง มีพลังศักดิ์สิทธิ์สูงยิ่งขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ของเนื้อดินเจ็ดป่าช้า ถูกกล่าวขานว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจพิเศษ ซึ่งเมื่อนำมาสร้างเป็นพระเครื่อง โดยพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังเช่นหลวงพ่อกวย ทำให้พระขุนแผนหลังกุมารทองรุ่นนี้ มีพุทธคุณสูงในหลายด้าน นับจากคุ้มครองป้องกันภัย ด้วยว่าดินจากป่าช้านั้นถือว่ามีอำนาจในการปกป้องผู้บูชาจากสิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลต่างๆ แคล้วคลาด คงกระพัน ผู้ที่พกพาพระขุนแผนหลังกุมารทองที่มีเนื้อดินเจ็ดป่าช้า จะมีพลังแคล้วคลาดจากภัยอันตราย รวมถึงคงกระพันชาตรี ป้องกันอุบัติเหตุ นับรวมไปถึงเสริมโชคลาภ เมตตามหานิยม จากกุมารทองที่สถิตอยู่ในองค์พระ ช่วยส่งเสริมเรื่องค้าขาย และความสัมพันธ์อันดีต่อผู้คนรอบข้าง ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่อโปรดอย่าได้ลบหลู่